ก็วันนี้ก็ตื่นมากินข้าวไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์นะแล้วก็พอดีมีคุณลุงคนไทยอ่ะเขาก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยก็ไม่เห็นพระอาทิตย์เหมือนกันเพราะว่ามีฝนตกหนักแล้วก็หมอกลงเขาก็ไม่ได้เดินขึ้นไปดูตรงพระอาทิตย์เลยแล้วก็ถือว่าเราโชคดีบางที่เราไม่ได้ซื้อตั๋ว เพื่อไปดูพระอาทิตย์แล้วก็ได้นอนเต็มที่หน่อยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปที่ HSR Station ที่เจียอี้แล้วก็นั่งรถกลับ Taipei เลย ตอนนี้กำลังนั่งรถไปเจียอี้ ถ้าเกิดใครเมารถกูแนะนำว่าอย่ามา Alishan อย่ามา
ไม่มีทางเรียบเลย
มึงต้องตายก่อน
เท่าไหร่นะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงว่าคืออยู่ในเขาตลอดเลย
ขึ้น
เนี่ย
รถเมล์เบอร์8บ้านกูคือขับดีไปเลย ขับดีไปเลย โอเคไปเดี๋ยวไปแลกตั๋ว เพื่อนั่ง HSR กลับ Taipei นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาแลกตั๋วตรงนี้นะที่เจียอี้ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะครับก็แลกตั๋วจากแอป KKday มาเป็นตั๋วของ HSR แล้วจริงๆเวลาจองตั๋วกับ KKday คือเราได้ส่วนลดพิเศษใช่ไหมแต่ว่า แบบแรกก็คือเราต้องเข้าเว็บ THSR เพื่อไปแลกเป็นตั๋วแล้วก็ล็อกเวลาล็อกที่นั่งมาเลย กับแบบที่2อย่างวันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะมาถึงที่นี่กี่โมงเราก็สามารถมาแลกตั๋วโชว์แอป KKday แล้วก็ใบจองตั๋วให้เขาดูเพื่อแลกมาเป็นตั๋วTHSR ได้แวะมากินซูชิก่อนเพราะว่าเราขึ้นรถอีกประมาณ1 ชั่วโมง
ราคาก็ตามจาน จานสีชมพูก็30 ดอลลาร์ จานสีฟ้า40แล้วก็จานสีดำ60
เนื่องจากขึ้นรถผิดขบวนนะครับ เลยต้องมานั่งที่ non reserve seat ขบวนที่ 10 ถึง 12 เพราะว่าจริงๆขบวนของเรามันจะแบบจอดแค่บางสถานีเท่านั้นแล้วก็ตรงไปที่ Taipei เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูตรงtrain number ให้ดี
ใช่เราลืมดู train number นะเลยขึ้นผิด แต่ก็น่าจะยังนั่งไปได้แหละ เมนด้านนอกอ่ะเหมือนรถมันผ่านหลายคัน ก็นี่คือด้านบนโรงแรมนะขึ้นลิฟต์มาปุ๊บเจอโรงแรมนี้เลย ก็เราออกมาจากโรงแรมย่านซีเหมินแล้วนะเดี๋ยวจะ ลองพาเดินเที่ยวย่านซีเหมินดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเหมือนแบบตู้คีบตุ๊กตา ร้านขายของอันนี้เป็นร้านเครื่องประดับของจุกจิกผู้หญิง H&M ก็มี
1,000 กว่าบาทเลยดิ
เป็นไง โรตี โรตีเลยปะ
โรตีที่แบบไม่มีนมไม่มีเนยแล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลย
มีภาษาไทยด้วยมีภาษาไทยด้วยรับสั่งทำตุ๊กตา
มีภาษาไทยรับสั่งทำตุ๊กตา
บอกว่ารับสั่งทำตุ๊กตาราคา350ใช้แค่ราแค่10 นาที อันนี้หมาล่าฮอตพอต ต้องขึ้นชั้น2นะน่าจะเป็นร้านดังของ ที่แบบหลายรีวิวเข้ามากันเดี๋ยวลองไปดูก่อน ก็ละ800
คนละ697 บาท
มันมีหลายแบบอะดิ
อันนี้ถ้าเกิดเป็นแบบว่ามีบุฟเฟ่เนื้อวากิวก็จะ700
ร้านอะไรมีฮาเกนดาฟ
พรีเมียมพรีเมียม
แล้วก็มีพวกชา มีเขามีชาแบบ herbal ชาด้วย เป็นไง
เนื้อนุ่มอะไรในปากอร่อย
มาร้าน85องศา เหมือนร้านนี้จะมีคนไทยเยอะ
Can I get cappuccino? Ice cappuccino.
เราลงรถเมล์มาที่หน้าวัดหลงซานแล้ว ก็ลงรถเมล์มามันถึงเลยนะ ดูข้างหลัง โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องรางของขลัง แล้วเขาก็จะบอกว่าช่วยในเรื่องหน้าที่การงานความรัก เรื่องสุขภาพก็มีหลายอย่างให้เลือกตรงนั้น เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เขาจะมีแผ่นกระดาษให้ดูนะ เขียวดี เอาสีเขียวดีไหมหรือว่าสีอะไร โอเค Yeah. So how much?
ได้เครื่องรางมาแล้วนะอันนี้ถูกๆเองอ่ะ80 บาทก็น่ารักดีนะ
จริงๆมันของสำหรับเด็ก แต่ว่าเขาหาไซส์ผู้ใหญ่มาให้ได้
มันไม่มีสีเนี้ยสีของผู้ใหญ่มันจะดูแบบจีนๆกว่านี้
มันจะใหญ่กลมๆใหญ่กว่านี้อีก อันนี้เล็กเพราะว่ามันเป็นเด็ก
ไปคราวนี้เอาไปวนควัน เพราะว่าเห็นหลายๆคนอ่ะเขาจะเอาไปวน ตรงบริเวณควันธูปน่าจะแบบเสริมความขลัง
ตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวเฮงรวยเฮงรวย
เดินออกจากวัดแล้วเลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอถนน ย่านโบราณ ชื่อว่า อะไรไม่รู้
เหมือนถนนก็จะมีร้านอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะ แต่ว่าเหมือนกำลังปรับปรุงยังไงไม่รู้ เนี่ยตรงนี้เขาอธิบายแล้วไม่รู้อะเขาพูดนานมากเรื่องเกี่ยวกับอิฐบล็อกเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ตอนนี้เรามา นั่งรอรถเมล์อยู่ ที่แถวแถวป้ายรถเมล์ใกล้ๆวัดหลงซานนะ เราจะไปที่ ร้านชื่อท็อปซีฟู้ดนะเห็นมีเพจแนะนำมา ต้องนั่งรถเมล์ไปลงที่ The Second Wholesale Food and Vegetable Market น่าจะใช้เวลาประมาณ 40 นาที พอเราเดินลงรถเมล์จากตรงนู้นนะ ก็ให้เดินข้ามฝั่งมา จากนั้นก็น่าจะเดินเข้าซอยตรงข้ามนี่แหละ เข้าไปประมาณนาที2นาทีก็น่าจะถึงแล้ว โอเคไปเลย ไป เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะ เหมือนร้านจะปิดเลยอะ ปิดปะวะมันเป็นยืนกินเหรอไอ้เหี้ยเรามาช้าไปปะวะ เนี่ย คิดว่ามาถูกที่แล้วมันน่าจะปิดอะ เดี๋ยวงั้นลองเดินไปตลาดปลาละกันเพราะว่าตลาดปลาก็อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้หรือเปล่า อาควาติก เนี่ยคือตรงนี้มันเป็นโซนเหมือนแบบ มีทั้งโซนที่ซื้อเอาไปกินข้างนอกแล้วก็โซนที่เป็น restaurant นะเมื่อกี้เราเดินเข้าไปที่ restaurant เขาก็บอกว่าเอ้ยตรงนี้เป็น restaurant เหมือนเป็นร้านอาหารเขามีทั้งแบบ ซื้อกินกลับบ้านกับแบบที่เป็นร้านอาหาร ส่วนจะซื้อกินกลับบ้านก็ เหมือนสามารถเอาไปยืนกินมีโต๊ะให้ยืนกินได้ด้วยนะเดี๋ยวลองหาก่อนว่ากินอะไรดี ของกิน มาถึงแล้ว สวนด้าเจียเด็กเพียบเลย เหมือนแบบครอบครัวมาพักผ่อนกัน หลายคนเขาเอาเต็นท์มากางเลยนะ ชิลจัด แล้วก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวไปกินบิงซูต่อ ไม่รู้บิงซูหรืออะไร ร้านชื่อ Smoothie House มีคนแนะนำมา Smoothie House
Sorry? Oh no,
มิลกี้มิกกี้
ใช่ สูตรผสม
วันนี้วันที่ 6 ของการเที่ยวแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปเชียงไคเช็คนะตอนเช้า
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไฟสีเขียวไปที่เจียงไคเชก Memorial Hall นะ
ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เจอเลย Memorial Hall ด้านหลังนี่นะ แล้วก็ประตูขาวๆ ด้านเนี้ย น่าจะเป็นจุดที่ทุกคนถ่ายรูปกัน โอเคไปเลย ตอนนี้กำลังไปเขาช้างแล้ว จะไปดูพระอาทิตย์ตกวันนี้นะ วันนี้เหมือนเป็นวันเดียวเลยที่พระอาทิตย์ตกโดยที่ ไม่มีเมฆ เดี๋ยวจะไปลองดูว่ามีวิวอะไรสวยๆไหม ปกติไปเขาช้างเนี่ย รู้สึกว่าคนก็จะนั่งตัวMRT สายสีแดงไปแล้วก็ลงเดินนะ แต่ว่าจากที่เหมือนตัว Google Map มันให้เรา นั่งสายบันหนานสีฟ้ามาแล้วก็มาต่อรถเมล์ รถเมล์ที่ Taipei มันมี ป้ายชื่อป้ายแต่ละป้ายบอกชัดเจนเลยนะ แล้วก็ ที่ป้ายรถเมล์มันก็มีเวลาบอกชัดเจนเลยว่ารถคันนี้จะมาใช้เวลาเท่าไหร่สะดวกดีขึ้นง่าย
ถึงแล้วทางเดินขึ้นเขาช้าง
พอเดินขึ้นไปฉันน่าจะใช้เวลาประมาณ15 นาทีมั้ง ไป ก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายข้างหลังให้ดูนะวิวข้างหลังสวยมากพระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลย มุมสวยมากคนเยอะมากเลยตอนนี้ แย่งมุมสุดๆ คนกินเยอะก็เลยมาที่ร้าน เขาถามเขาว่าอะไรอะไรดัง เขาบอก Fresh Milk พาว ประมาณ3 วิผ่านไปก็เลยรู้ว่ามันคือมะละกอ กินไม่เป็น ที่เขาแบบ ไข่มุกเขาคั่วร้อนๆเลยคือมันยังอุ่นๆขึ้นมาจากกระทะเลยอร่อยดีเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไม่ใช่ผักดอง
ซื้อแก้เลี่ยน
เหมือนแบซิลปะ
จืดปะ
มันผัก
กูไม่กล้ากินละ
ตามสูตร
มันเหมือนกันปะ
แบบร้อนอร่อยแต่คือมันมาก
อืม
ครับเลยมัน
อยากได้ซอสเลยอะ
รู้สึกว่าคนมีอายุที่นี่เขาก็ยังแบบ ไปเดินเขามีกิจกรรมแล้วก็แบบยังมานั่งคาเฟ่อยู่เลยเนี่ยที่ไทยไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเห็นนะคนมีอายุส่วนใหญ่ก็จะแบบแนวอยู่บ้านแล้วกินอาหาร ร้านแบบ local แล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับก็ มาครั้งนี้แล้วก็เดินทางกับไทยเวียดเจ็ตนะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ไม่ได้สปอนเซอร์ โอเคก็หวังว่า คลิปท่องเที่ยวนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังหาข้อมูลไปท่องเที่ยวไต้หวันอยู่ได้นะ โอเคแล้ว
บ๊ายบาย
กลับบ้าน
บ๊ายบาย